ดวงดีวาไรตี้
เพราะฮวงจุ้ยเป็นสิ่งสำคัญ สี่ เดือนเกิดต่อไปนี้นะคะ หากคุณจัดบ้านใหม่สักหน่อยนะคะ จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือกันเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีผู้ที่เกิดในเดือนไหนกันบ้างนะคะ โดยเดือนแรกนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Hierophant นั่นเองค่ะอ่ะไพ่ The Hierophant นะคะ บ่งบอกเลยว่าหากช่วงที่ผ่านมาชีวิตของคุณวุ่นวายนะคะ มันอาจจะเกิดจากฮวงจุ้ยที่บ้านก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้แนะนำว่าหากจัดบ้านใหม่ เปลี่ยนโซนบ้านใหม่ ลองศึกษาในเรื่องของฮวงจุ้ยดูนะคะ แล้วลองจัดบ้านให้ตรงกับตามหลักของฮวงจุ้ยดู แล้วทำให้บ้านสะอาดอยู่ตลอดเวลา ทำให้บ้านไม่รกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ความวุ่นวายนั้นหายไปนะคะ และจะทำให้ชีวิตของคุณสงบสุขมากยิ่งขึ้น การกินการใช้การอยู่ การใช้จ่ายทุกอย่างจะมีเงินเข้ามานะคะ บ้านจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น คนในบ้านจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข แบบไม่ทะเลาะกัน พ่อแม่ไม่ตีกัน หรือเรากับพี่น้องหรืออะไรก็ตาม ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน บ้านจะสงบสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ King of Swords นั่นเองค่ะอ่ะ ไพ่ King of Swords นะคะ ก็บ่งบอกเลยว่าหากช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณมีปัญหาที่จะต้องจัดการที่จะต้องแก้ไขเกี่ยวกับในบ้านของคุณ หรือว่าในครอบครัวของคุณนะคะ การจัดฮวงจุ้ย การเปลี่ยนบ้านใหม่ หมายถึงว่าจัดบ้านใหม่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวในช่วงนี้นั่นเองนะคะ รวมถึงเด่นชัดเลยคือในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ หากในช่วงนี้นะคะ จัดบ้านใหม่เปลี่ยนมุมบ้านใหม่จัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวก็จะบรรเทาเบาบางลงนั่นเอง และในเรื่องของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Ten of Cups นั่นเองค่ะ อ่า ไพ่ Ten of Cups นะคะ ก็บ่งบอกเลยนะคะ เห็นชัดเลยว่าในช่วงนี้หากจัดบ้านใหม่ หากจัดฮวงจุ้ยบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยการเงิน ฮวงจุ้ยการงานสุขภาพหรือครอบครัวก็ตามแต่นะคะ จะทำให้ครอบครัวของคุณเต็มไปด้วยความสุขนะคะ ความสุขในที่นี้คือความสุขทั้งในเรื่องของเงินทองที่จะเข้ามา ความสุขของในเรื่องของสุขภาพที่คนในบ้านอาจจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งความสุขในเรื่องของการอยู่ด้วยกันของคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ คุณและคนในครอบครัวก็จะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงนี้แนะนำว่าให้รีบไปจัดกวาดเช็ดถูหรือว่าทำความสะอาดบ้านหรือจัดบ้านใหม่ให้สวยงามนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และสุดท้ายนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Emperor นั่นเองนะคะ อ่ะไพ่ The Emperor นะคะก็บ่งบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะหากจัดบ้านใหม่หากจัดฮวงจุ้ยบ้านให้ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยอย่างที่บอกไป บ้านของคุณเจ้าที่ที่บ้านจะรู้สึกพอใจมากยิ่งขึ้นอ่ะเกี่ยวอะไรกับเจ้าที่ ต้องบอกงี้ว่าบ้านบางบ้านนะคะหากบ้านรกบ้านไม่สวยนู่นนี่นั่นหรือว่าบ้านไม่สะอาดเจ้าที่ที่บ้านก็จะช่วยเราได้น้อยลงหรือว่าจะคอยแบบ support คนในครอบครัวได้น้อยลงนะคะหากบ้านเรา สะอาดบ้านเราน่าอยู่นะคะเจ้าที่ก็จะมีแรงมีกำลังมีฤทธิ์ในการที่จะดูแลปกป้องคนในครอบครัวปกป้องเราที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หากจัดบ้านใหม่หากจัดฮวงจุ้ยบ้านใหม่นะคะแล้วทำให้บ้านน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะเจ้าที่ก็จะส่งเสริมดวงชะตาของคนในบ้านให้ได้รับเงินได้รับทองให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขและไม่ว่าสิ่งร้ายหรือพยันตรายใดๆก็จะเข้ามาในบ้านไม่ได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสี่ดวงเดือนเกิดที่ในช่วงนี้นะคะฮวงจุ้ยเป็นสิ่งสำคัญหากอยากมีกินมีใช้ไม่ขาดมือแนะนำว่าให้จัดบ้านใหม่นั่นเองนะคะโอเคค่ะวันนี้แม่หมอนิฌาร์มสื่อจิตก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย